มาครับผม
ต้องหากินหมาน ดูครับอีปู
ครับปูนาครับ
หมดกัด
ดักปูนารอบใส่ ตอนข้าวออกรวง
แล้วไปก็พ่อได้กิน ไม่ได้ไปหาซื้อเขา
แก้ว มีเพื่อหน้าออกมา นั่นนะ พระพูนหน้าอะไรมานี่ เตรียมรอบ ทั้งปูทั้งป่า
แล้วอีปูจะปลาสองตัว
ก็นอกก็ออกมานะ
หมานึกว่าบ่ได้มัดไว้ปวด
เต็มเลย
ทุ่งใส่พ่อวัน
ถุงพ่อบ่หัว
พ่ออยู่ แล้วไว้ก็พ่อ
นี่ก็จะสองโทนี่จับสิ ทอดกรอบนะมึง ทอดไส้ส้มตำ
แล้วไว้ก็พ่อได้กิน บ้านเฮาจ้ะ
วิธีอีสาน
บ่ได้บ่ได้กินเด้
บ่ได้กินเนื้อมันบ่ดักไว้เนาะ
เราต้องดักไว้
โอ้ว่าแม่งแต่เขาหลายกว่า มีตัวก็กำลัง กินกำลังกรอบ
ผมดักไว้ตอนเช้านี่มัน ไปขึ้นต้นมัน มาเต็มใส่แล้วนี่ เต็มรอบแล้ว
มันขึ้นตัวมันมาเสียมายามเต็ม
ตัวแรกมาไม่เต็มอีกนี่ เป็นกระแป้งโหลด
เดี๋ยวบ่
ดีดีดี
ที่ก่อน
ถุงขาดจน
นี่บ่ เออ ใส่ได้บ่ถุงขาด ดูดิ เนี่ยมันน่ะ ขายเลยขาย โลละ50 บาท เนี่ยขายโล50 บาท โอ้ผมได้โล50 บาทนี่ก็ได้โลนึงนี่เต็มถุงนี่ โลนึงเต็มถุง มัดปากถุงมัด โลนึง50 บาทตกมักหลาย พยายามตรงใจว่า
นี่
แม่ ไปเพิ่ง นี่มาทั่วเต็มเลย ยังแม่
โอ้
เดี๋ยวหลายกว่าตอนเช้าอีก
ได้หลายกว่ายังมื้อเช้าซั่นน่ะ
แจ๋ว
เออ ยังมื้อแลงมาเบิ่งใหม่ เอาไปดองไว้จะ
เมื่อทั่วเต็มเลยนะ
พูดออกงา
อ่ะ
มันจะลง
มาเว้ย
กำลังลงเต็มเลย
เออ มันจะลง มันจะลงก็เอาใส่ไว้ เตรียมใส่ไว้ เออ มันจะลงเต็มเลย
นั่นน่ะ ตายลงเหรอ
กูต้องออกดู กูต้องยาวดู ไป กูออกเร็ว กูออก เอาหน้าขึ้นโคก ไปที่ว่า
พ่อ พ่อ พ่อ
เอาไปเอาค้อนตอก
แม่ จักบาทนี่ 50 บาทบ่
หลายบาทอยู่
เออ ขายหรอก
บ่ขายหรอก
นี่ป่ะ
จะกิน
แม่ว่าขาย 50 บาท
ว้าวแล้ว 50 บาทตกเป็น 100
นี่
เหล้าขวดหนึ่งพุ้นละ 120
นี่
เอาไว้ เอาไม้ เอาไว้
ต้องเบียร์ นี่ก็ต้องเบียร์สองขวด
เอาไม้มาดิล่ะ
เอา เหล้า เบียร์ก้อนปักอ่ะ ก้อนตอก
เอาดู เออ เอา
ตอนนี้เลิก
ลงมาใหม่เต็มรอบ
เดี๋ยวลง
ไปเบิ่งรอบข้างล่างมันบ่มาหรอ
เดี๋ยวฝนมืออื้อฝนนี่ล่ะเนาะพวกฝนมามื้อแลงนี่ล่ะวันที่28มื้ออื่นน่ะ
มันตอกอันนี้ลง
อันฝนที่กินฝนสองรอบ
ตอกไม่หรือเปล่า ไม่
ก็อันตุ้มตุ้มมันน่ะล่ะเนาะกองอันนั้นลงไปอีก ตุ้ม
คนยกปากลง
เออตุ้มมันน่ะกอง
บ่าเว้ยเบิ่ง หลังต่อไป
เอา ขึ้นมา